สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่เพจธนาคารลายมือไทยชโย สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชมและทุกท่านที่เข้ามาชมย้อนหลัง อย่าลืมกดติดดาวเพจ หรือกด See First ของธนาคารลายมือไทยชโย เพื่อจะได้รับชมคลิปก่อนใคร และอีกช่องทางใน YouTube ลายมือกำหนดชีวิต วันนี้มาในหัวข้อ ห้า ดาวร้ายส่งผลอย่างไรในชีวิต โดยโค้ชหนึ่งจักรวาลลายมือ รับชมกันเลยค่ะ
มาดูห้าดาวร้ายว่าจะขึ้นตำแหน่งไหนบ้าง คนหนึ่งต้องย้ำก่อนนะว่าจริงๆมีมากกว่าห้าดาว แต่ว่าอยากให้เห็น รูปแบบ ที่ไม่มากเกินไปนะเพื่อที่จะได้จดจำแบบขั้นต้น เดี๋ยวมาดูห้าดาวร้ายที่โค้ชหนึ่งจะยกตัวอย่างและได้พบบ่อยๆจากการอ่านโปรแกรมชีวิตหรืออ่านลายมือของผู้คนนั่นเอง ดวงนี้ขึ้นจากเส้นวาสนา เส้นนี้คือเส้นวาสนา แล้วก็ขึ้นข้างบนนี้เลย ดาวดวงนี้ดวงที่สี่ขึ้นจากเส้นวาสนาตอนปลาย ซึ่งอยู่ใต้โคนนิ้วกลาง ถ้าดวงเล็ก ก็ร้ายเล็ก ถ้าดาวนี้ดวงใหญ่ก็ร้ายใหญ่ ดาวดวงนี้ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเจ้าของมือ เพราะฉะนั้นใครมีดาวดวงแบบนี้ใหญ่ประมาณนี้ ก็ถือว่าให้ผลเชิงร้ายกาจมากกับคนที่มีเส้นแบบนี้ หมายความว่า จะบังคับให้เจ้าของมือนั้นเสียชีวิตแบบ กระทันหัน หรือบางคนเรียกว่าตายปัจจุบันหรือตายโหงแล้วแต่จะเรียกนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีเส้นแบบนี้ก็มีผลโดยตรงกับเจ้าของมือเลย แต่ถ้ามีเส้นวาสนาแบบนี้ด้วย ก็บังคับให้คนอื่นตายปัจจุบันได้ด้วย จากประสบการณ์ก็คือว่าเจ้าของมือนั้นไป กับ ผู้คนจะจำนวนหนึ่งคนหรือหลายคนก็แล้วแต่ ถ้ามีเส้นแบบนี้ก็บังคับให้กับคนที่ไปด้วย สามารถให้ตายมากกว่าหนึ่งคนหรือตายหมู่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นดาวร้าย ดวงที่สี่ที่ค่อนข้างน่ากลัว และบังคับผู้คนที่ไปกับเจ้าของเจ้าของมือได้ด้วยนะครับ ฮิตเลอร์ก็มีดาวประเภทอย่างนี้ คือทำให้ผู้อื่นตายโหง และตัวเองก็เจริญมาด้วย แต่ท้ายสุดตัวเองก็ตายปัจจุบันหรือตายโหงด้วยเช่นกัน อันนี้ก็เป็นดาวร้าย ดวงที่ห้า อย่างที่บอกนะครับ ถ้าดาวยังไม่ชัดก็แสดงว่าเขายังไม่ทำงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาเริ่มชัดก็แสดงว่าความร้ายกาจตามขนาดของดวงดาวก็จะเริ่มเล่นงานเราทันที เพราะฉะนั้นก็ให้สังเกตมือตัวเอง มือตัวเองคือทรัพย์สินคือโปรแกรมชีวิตของเราอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นต้องหมั่นดู โค้ชหนึ่งจะแนะนำว่าเราควรดูมือตัวเองเป็นประจำ แล้วก็ให้เข้าใจว่าที่ได้เรียนรู้ไปแล้ว เส้นไหนที่ดูแล้วเด่นชัดขึ้นมาให้ผลดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีก็ควรจะรีบหาทางแก้ไข รีบมาหาที่ปรึกษาได้เลย